อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี เป็นชุมชนที่แยกออกมาจากอำเภอศรีธาตุตั้งเป็นอำเภอในปี 2524 เดิมเส้นทางอำเภอศรีธาตุไปยังอำเภอวังสามหมอธุรกันดารมาก ต้องเดินเท้าหรือลงเรือมาขึ้นฝั่งที่บ้านดงงาม ต่อมาได้ปรับปรุงให้พอสัญจรไปมาได้ เป็นทางหินลูกรังกว้างเพียง 6 เมตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยความทุกข์เดือดร้อนของราษฎรผู้ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารอำเภอวังสามหมออย่างยิ่ง ทรงเห็นว่าการคมนาคมที่ไม่สะดวกทำให้ไม่สามารถนำความเจริญและการพัฒนาเข้าไปถึงได้ จึงมีพระราชดำริให้กรมทางหลวงปรับปรุงเส้นทางอำเภอวังสามหมอไปยังอำเภอศรีธาตุให้เดินทางสะดวกรวดเร็วขึ้น ให้ฝ่ายบ้านเมืองสามารถเข้าไปดูแลความปลอดภัยและช่วยเหลือราษฎรในเรื่องต่างๆได้ กรมทางหลวงได้สนองพระราชดำริโดยก่อสร้างเป็นทางหลวงหมายเลข 2023 สายกุมภวาปีศรีธาตุวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เป็นทางลาดยางตลอดสาย ทำให้สะดวกในการคมนาคมยิ่งขึ้น ซึ่งต่อมาได้มีโรงงานอ้อยและโรงงานมันสำปะหลังเข้ามาตั้งในพื้นที่ ราษฎรจึงหันมาปลูกอ้อยและมันสำปะหลังกันมาก เนื่องจากสะดวกในการขนส่งมายังโรงงาน ทำให้มีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ทางสายนี้ก็เป็นโครงการพระราชดำริซึ่ง สมัยก่อนนะครับเป็นทางทุรกันดารไม่สามารถที่จะเดินทางด้วยความสะดวก ก็มีโครงการพระราชดำริเกิดขึ้นในปี 2524 ทำให้ประชาชนสองฝั่งทางได้ เดินทางไปมาหาสู่กันด้วยความสะดวกครับเส้นทางสายนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นทางเพื่อที่จะขนส่งสินค้าทางการเกษตร เช่นอ้อยข้าวมันสำปะหลังนะครับ